ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมเนื้อหาวิดีโอ PUBG แบบภาคไทยและซับไทยได้ก่อนใคร ที่นี่ที่เดียว
มาท่านผู้ชมครับเครื่องบินครับบินจากด้านล่างขึ้นด้านบนมาบินอย่างนี้ค่อยอุ่นใจบ้างนะครับ
บินแบบเฉียงเฉียงขวานิดนึงนะครับ แบบนี้น่าจะจบขอขวาของเซอร์วานี่ครับ
ถามจริงอะดีวายเขาไปเลยของเขาอะ ดูดิ คนนึงไปหม่งล่างเกาะ แล้วก็อีกคนเนี่ยมาลงแบบเนี้ยหัวสะพาน
หัวสะพาน กักวงเหรอ ประเด็นคือเกมเมื่อสักครู่นี้ก็โดนเปิดไปก่อนด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
เอาละ MITH ครับเหมือนจะกลับมาลงที่ฟาร์มนะครับส่วนบุรีรัมย์เนี่ยกลับไปลงที่ไมต้าครับ
ครับ
คิวคอนเฟิร์มหรือ QC4 Horseman ลงมาที่โพชิงกิครับแล้วภาพจับมาที่แอตเลติโกฟลัดครับ
ครับ ครับ ต้องบอกว่าใครที่รับชมช่องทางไหนอยู่นะครับ สามารถที่จะทายผลคำถามเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ครับ
ในเกมนี้เนี่ยนะครับ เกมที่3เนี่ยนะครับ ทีม MiTH จะได้กี่คิว พิมพ์ลงไปในช่องแชทที่คุณดูอยู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube นะครับ PUBG TS Official นะครับ
ครับ
หรือไม่ว่าจะเป็น twitch.tv/fpsthailand ปิด การทายผลเนี่ย 5 นาทีของเกม
เฮ้ยพี่อาร์ตครับแล้วเดเทเนี่ยจะไปเมืองนั้นแต่สุรัตถึงก่อนครับวอนโตนิก้าเลี้ยวลงน้ำฮะ
โอ้โห
landing ฮะจุ่ม ไม่ใช่โค้ชนะฮะ
โอ้โห <laughs>
เอา แล้วจอนี้ฮองวดิตครับฟินิกเกมมิ่งครับยิงไปแล้ววงเนี่ยเป็นวงบนฮะ
เอาละฮะ เดทเทรดโดนแย่งเมืองนะ
ครับ
เซบรัสอยู่ดีเซบรัสโหม่งไพมอฟเฉยเลย
จริงครับ
นะครับ
แล้วทำให้เขาเนี่ยโอ้โหวานโนติก้าต้องว่ายน้ำนะครับนะแล้วมีปู่ชิวเหมือนจะไปจอดรถรอริมหาดรับแล้วนะฮะ
ครับ โอ้โห
วานโนติก้านี่ไม่ใช่โค้ชนะฮะใครดูห้องซ้อมบ่อยๆเนี่ยโค้ชจะโดดน้ำตาย
ครับ <laughs>
อันนี้แข่งนะฮะ
นี่การหายใจอยู่ฮะ
เอ้าแล้วเรือมาเกยตื้นได้ไงอ่ะ
น่าจะพุ่งขึ้นมาเลยหรือเปล่าครับแบบนี้
อ๋อเรืออาจจะโดดลงไปเอาเรือแล้วก็พุ่งขึ้นมาหรือเปล่า
อ๋อ
ดูตรงนี้ครับโปรชิงกิฮะ
ก็ยังคงเป็น free farm ของ Q Confirm นะครับ ถือว่าเป็นทีมที่กล้าเลือกเหมือนกันนะสำหรับเมืองนี้แล้วที่สำคัญไม่มีใครมาสู้กับเขาเลยครับ
จริงครับแล้วดูเจมครับยังขึ้น stat ให้ดูนะครับยิงหัว574 damage ครับยิงบริเวณส่วนอกใน 1,424 นะฮะแขนนะ
ครับผม ครับ
203นะครับส่วนล่างนี่ตรงด้านล่างนี่
ครับ
201แล้วก็ขานี่เป็น232ครับ
คือต้องบอกเลยว่า Q Confirm หรือ QC for Horseman เนี่ยนะครับ ในเกมแรกเจมไม่ได้ยิงเลยฮะ
ครับ
โดนทางด้านของ ทีมออสเตรเลียเก็บไปฮะ
เดี๋ยวมาดูฮะว่าจะได้เล่นอีกหรือเปล่านะสำหรับ
มาดูฮะ
QC Forceman ครับตามมาที่ Atletico ครับ Atletico ตอนนี้อยู่อันดับที่ 13 นะครับ มีคะแนนทั้งหมดอีก 27 แต้มครับ Q Rank เนี่ยอยู่อันดับที่
ครับ
11 Q Point ไปที่ 21 นะครับ
ใช่ครับ เฮ้ย CJ18 แซง Q Ranking ครับพี่อูครับ
ครับ
โอ้โห top 3 ตอนนี้กลายเป็น CJ18 ครับขึ้นมาเป็นอันดับ 1 เจมตกไปเป็นอันดับ 2 แล้วครับส่วนเจ้าแมนเป็นอันดับ
ครับ
3 นะครับ ส่วนทีม Ranking ตอนนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วครับ Archangel Predator ขึ้นมาเป็นอันดับ 1
แรงจริงๆฮะ จริงครับอันดับ 2 ยังเป็น Q Confirm ครับ
ครับ ครับ
อันดับ 3 เป็น Golden Cat ครับ อาเลติโก้ครับวงพวกเขานะผมบอกก่อนเลยฮะ โลช็อกและด้านบนเนี่ยไปแบบฟรีๆเหมือนกัน
ใช่ครับ
DAC Gaming ที่ไปอาร์พีดิกไว้ครับ 74L1 ครับ
ครับ
ฟาร์มอยู่
อยู่คนเดียวฮะ
ตรงนี้เรื่องบ้าน 12 หลัง
ครับผม และตอนนี้อยู่อันดับ 9 นะครับ อยู่อันดับ 9 แล้วก็ point ทั้งหมดเนี่ยมี 43 แต้มนะครับ Q Rank อยู่อันดับ 8 แล้วก็ Q Point อยู่อันดับที่ 28
เอา มิโนรุฮะ
What the hell
เกิดอะไรขึ้นครับภาพเนี่ยตัดมาไม่ทันเอามอไซค์คว่ำฮะนะจุดเกิดเหตุครับ
ครับ
พอโมย่าก็เจ็บเหมือนกันแล้วต้องสโมกดึงมิโนรุขึ้นมาก่อนครับตัดมาที่ 74L1 ครับ
1 นาทีสุดท้ายนะครับก่อนจะทายผลกันก่อนจะเป็นการปิดท้ายผลกันเฮ้ยแล้วดูโห DXG ลองเค
นี่บีบแต่แซว่ๆกันไปครับมันนั่นแน่
แม ไม่ทันหรอกเพื่อนนะ เหมือนแกเคลื่อนตัวมาพอดีครับแต่ปรากฏ
ครับ
PNG เนี่ยมาแทนที่พอดีเมื่อกี้
Archangel Predator ครับท่านผู้ชมครับอยู่ใต้เขาฮะ
โอ้โห double แชมป์ของเขานี่ทำให้เขานี่พุ่งทะยานขึ้นมาเป็นอันดับ 1 ตอนนี้นะครับ
ใช่ครับ
เป็นจ่าฝูงของการแข่งขันในตอนนี้ครับ7 เกมที่ผ่านไป
แล้วเคลื่อนตัวเร็วซะด้วยครับ
ครับ
พวกเขานี่ออกจากกัสกามาครับแล้ววิ่งเลียบถนนหลัก ริมแบบใต้เขามาเลยครับเพื่อที่จะวิ่งผ่านขึ้นไปวงบน
ใช่ครับ
นะฮะนี่ครับสะพานตรงนี้ครับถ้าช้าอาจจะโดนดักได้ครับเนี่ยครับแกวิ่งถนนหลักเลยครับแกมั่นใจว่าสิ่งที่แกเคลื่อนตัวเร็วกว่าทีมอื่น
ถูกต้อง น่าสนใจฮะ
อุ้ย แล้วไม่ข้ามด้วยแบบรอบคอบขนาดจอดป้อมเหตุส่องต่อก่อนฮะ
เช็คก่อนนะ
นี่ฮะเพื่อนจอดส่องแบบส่องที่บ้านเนี่ยดูดิแล้วส่งเพื่อนไป
นี่ ส่องปุ๊บประตูปิดหมดเพื่อนนะฮะเข้าไปฮะด้านล่างเปิดอยู่
ใช่ครับแล้ว เรียบร้อย เฮ้ยมันปิดเนียนว่ะเพื่อน
กินล่านี่ห้อยหลังไว้เลยครับแล้วบุรีรัมย์ใหม่2 ล้อไปทีเมื่อกี้
บุรีรัมย์ก็กลับมาลงที่ไมต้านะครับก็ออกเมืองมาแล้วเหมือนกันครับโคเนเซียก็อตแมว
ครับ เมื่อกี้อังเจลพีเตอร์น่าจะออกซ้ายเลยนะ
ส่วนใครที่ทายผลนะครับว่าเอเมเนจะได้ทั้งหมดเนี่ยกี่คิวในเกมนี้นะพี่อาร์ตครับหยุดทายผลได้แล้วนะ
เฮ้ย ครับ
เลยเวลาแล้วครับ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไม่นับแล้วนะครับ
ครับ
โอ้แล้ว MITH เมื่อกี้ครับพี่อูครับมาที่
เป็นไง
Star Bar อะ มาไวจัดเลย
เฮ้ย
โอ้โห
เขาลงที่ฟาร์มนี่
ขวาบนนะ Star Bar เมื่อกี้ ที่นาดำคว่ำอะ
มาเร็วไปนิดนึงเฮ้ยแล้วรับมาจังหวะนี้
ครับผม
DIC ยิงมาอุ้ยติดมานิดนึงควรเป็นน้องเทอร์เทลได้ DY ฮะเละเทะแล้วตรงนี้ครับแล้วดวนควรครับเก็บไตเติ้ลออกจากเกมไปเทอร์เทลเทอร์เทลเทอร์เทลโดนเก็บปุ๊บ
ถอยหลัง
DY ม้วนรถกลับครับโหเละเทะแล้ว
โอ้โห
DY
ทุลักทุเลอีสปอร์ตฮะ DY ตรงนี้คือถอยกันตรงนี้เลยฮะท่านผู้ชม ดู
โอ้โห แล้วโมงมาไม่คิดชีวิตอ่ะวงอยู่ด้านบนนะ
ครับผม
กลับรถลงมาหาด้านล่างต่อ
โอ้โหถ้าไปก็มีแต่ตายกับตายให้ DRC ดักอยู่อย่างนี้ ลำบากครับ DY
โอ้ นี่แถวบ้านเนี่ยสุภาพเรียกใส่เกียร์สุนัขนะเมื่อกี้
ครับผม
โอ้โหหนีเลยโอ้โห
โอ้โหผมบอกเลยว่าสกูยึดนะท่านผู้ชม
ครับ
วารุติก้าครับ แล้วที่แฟลกเกอร์ครับไปน็อกที่คามูคาวครับแล้วเรียบร้อยเลยครับที่คามูคาวโดนเก็บออกจากเกมไปอ้าวแล้วเป็นแมนออลแมนทีมเดียวกันนะครับซ้ำไป
ใช่ครับ ก็ช่วยกันยิงไปได้นะเฮ้ยแล้ววานโนติก้าบอกใครมาวะ
เฮ้ย เรียบร้อยรถจอดอยู่หลอม
เรียบร้อยไหนบอกว่าเคลียร์ไงแล้วให้สกิโดเกตจากเกมไปครับแล้วเท็ดดี้ไปน็อกอินไซด์อีกด้านหนึ่งครับวานโนติก้ายังเหลืออีกคนต้องระวังแล้วเท็ดดี้ไปเก็บอินไซด์จากเกมไปอีกด้านหนึ่ง
เฮ้ย โอ้โหสเมลแกก็ ประมาทไปนิดนึงครับท่านผู้ชมแต่ว่ามาโรติก้ากำลังจะได้ double เรียบร้อยโดน
โอ
trade มาโดนสเมลและโคซี่ไปน็อกเทดดี้ได้
้ วานโนติก้าใจร้อนไปนิดนึงครับแล้วสเมลเก็บวานโนติก้าครับแลกกันไปคนละ1 kill ครับแล้วไม้ตีจะมาช่วยก็โอ้โหต้องย้อนกลับเลยครับแล้วสมุรัตอีสปอร์ตเข้ามาชิดบ้าน
โอ้โห ใช่ครับยังดีว่า trade ไป1-1นะเมื่อกี้
โอ้วานโนติก้าแอบนิดนึง
ถ้า เย็นกว่านี้นิดนึง
จริงฮะ
แต่แกก็กำลังมั่นใจนะเมื่อกี้นะ
เอาละ ผมว่าแกจะอ้าวคือแกจะลูดให้น็อกแหละผมว่า
ครับ
อย่างที่บอกแล้วครับความละเอียดอ่อนพี่อาร์ตกับเซอร์เวลฮะ
จริง
เราดูครับก๊อตแมวตัดมาที่โกลเด้นแคทครับ โกลเด้นแคทครับขับรถจุ่มวงฟ้ามาครับตัดมาที่ดีวายกันบ้างครับแดมซี
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ Golden Cat นะครับ แล้วมากับวงครับแต่ว่าสะพานขวานะอันนี้สะพานขวา นะครับ แล้วดูฮะ16 ทีม ยังอยู่ครบถ้วนแต่ว่ามีคนโดนยิงไปบ้างแล้วนะครับ Golden Cat เคลื่อนตัวเข้ามาพร้อมกับวงฟ้าวงแรกยังไม่เจ็บหนักมากนัก
ไม่ฮะท่านผู้ชมมามีช่องแชทบางคนบอกว่าโนติก้าได้ยินเสียงระเบิดเลยกระโดดออกนี่ผมเข้าใจคือกระโดดหลบมาสวยแล้วครับแล้วจริงๆเขาไปเอ้ย
ครับ เพื่อนกำลังจะมาไงที่จะพูดคือไม้ตีกำลังจะมาช่วย
กำลังมาใช่
แต่ว่าพอเพื่อนตายไม้ตีเลยต้องถอน
ถูกต้องครับ
ทั้งทีมนะครับเมื่อกี้นี้คือถ้าเขายื้อไว้หรือว่าไม่สู้ไม่สุดอ่ะ เพื่อนอาจจะมาช่วยทัน
เมื่อกี้โชคดีนะผมว่าถ้าไม่ตีวิ่งมันโดนน็อกอีกคนในงานงอกเลยฮะ
งานเข้าเลยครับแล้วประเด็นคือเซเวรัสเองก็มาอีกคนหนึ่งเราด้วยนะครับก็มันไม่มีใครตัดสินใจถูกผิดนะท่านผู้ชมครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยมันอยู่ที่การตัดสินใจตรงนั้นเลยครับ
เกือบไป ใช่ครับ
เราก็แค่มุมมองของเรานะครับเขาอาจจะมีมุมมองของเขาเองแค่นั้นเองครับ
10 เต็ม 10ครับเมื่อกี้ช่องแชทให้คะแนนในการแบบว่า
10 เต็ม 10 ครับ
round off ขึ้นกลางอากาศไป
ครับ
Golden Cat ครับ
แต่ก็เสียดายจังหวะแรกนะถ้าเขาได้ยิงตอนซ้อนอยู่เนี่ย
เสียดายคือมันมามุมปิดไง
ผมว่า double knock เลย
ไอ้สเมลดันลงรถก่อนเอาแล้วเดี๋ยวดูวงครับจะบีบขึ้นไปยังไงครับแต่ว่าตอนนี้เข้าไปแออัดยัดเยียดกันในวงแล้วนะครับแต่ Golden Cat อยู่ด้านล่าง6นาฬิกาครับลายเดียวกับ
ครับผม ครับ โอ้โห
Creatory Sport และมี DY ครับ
ครับ
เดือดร้อนมาล่างแล้ววงบีบเข้าไป
โอ้
MITS อยู่กลางวงครับ
ท่านผู้ชมครับแล้วเปิดศึกเนาะเปิดศึกกันอยู่กับโคซี่ด้วยนะฮะ MITH ผมว่า Star Wars เนี่ยเป็นพื้นที่ที่หลายๆคนอยากได้เหมือนกันนะครับ MITH ถึงแม้จะถึงก่อนก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนะครับ
เอาละครับดูครับตอนนี้เริ่มเคลื่อนตัวเข้าไปวงเล็กขนาดนี้แทบจะไม่มีพื้นที่เล่นแล้วนะครับ
โอ้โหบุรีรัมย์ก็เข้าสวยเหมือนกันนะ
ใช่ครับแล้วดูครับมิโนรุครับ มาเทรดของกันนิดนึงครับ DIC Gaming จากเวียดนามครับ จุ่มวงฟ้าฮะ
โอ้โหแล้วขวาล่างที่เราเห็นเมื่อกี้แวบๆครับเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตนะ ซึ่งบุรีรัมย์เองเนี่ยนะครับ เข้ามาวงข่าวแล้วสวยๆแล้วครับอาร์คแองเจิลแมดด็อกจอดมามี
ครับ
DXG เป็นลองเคยิงเคาะอยู่แล้วหลังมาเป็นเดทเทรดเกมมิ่งบอกเฮ้ยด้านหน้าเขามีไฟกันอยู่เพื่อนจะเอาไม่เอาฮะตรงนี้ฮะเดทเทรดเกมมิ่งเลาะมาแบบนี้แมดด็อกบอกเฮ้ย เอายังไงดีฮะขับคู่เลยดีกว่าจบไป
เฮ้ย
<laughs> อ่ะเรียบร้อยฮะแมดด็อกโอ้ยไม่น็อก
แล้วทำไม เฮ้ย ไม่น็อกครับ headshot แล้วทำไมไม่ต้องทำงั้นน่ะ
คือเหมือนแข่งสู้เมื่อกี้นะด็อก
แม่ด็อกอยู่ดีปลอมตัวเป็นตุ๊กแกฮะเนียนกับต้นไม้
นะฮะ บอกเฮ้ยขับรถด้วยทั้งนี้
โดนยิงไปเมื่อกี้ไม่น็อกนี่ถือว่าโชคดีมากสำหรับแมดด็อก
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วเดทเทรดขอแวะปั๊มเติมน้ำมันนิดนึงฮะท่านผู้ชม โอชิโอ้แล้วมีการส่องไปที่แมดด็อกแต่แมดด็อกนี่แกปั๊มเลือดมาแล้วครับ โอ้โหทุรักทุเลฮะแล้วแมดด็อกตามเพื่อนไม่ทันนะแบบนี้ โอ้ยังดีฮะไอเจ้าเพเตอร์เอาตัวรอดมาได้และยังมีพื้นที่เล่นต่ออีก นี่อยู่ด้านบนของวงแล้วนะครับ
ใช่ครับดูบุรีรัมย์กันบ้างนะครับอยู่บริเวณ 10% ของวงพี่อาร์ตฮะ
ครับ
กอดแมวครับ
ก็อดแมวครับ เข้ามาสวยนะบุรีรัมย์ครับเข้ามาสวยเลยครับสำหรับเกมนี้
กระโดด นี่ครับพยายามไล่เช็คไล่ดูอยู่ครับสำหรับทางกอดแมว
ครับ ดูฮะท่านผู้ชมครับ เอาละครับก็อดแมวยังอยู่และซิกแซกครับ ขึ้นมาได้นะและผ่านโนอาดราไปครับจะไปเข้าคาเมสกี้หรือเปล่าครับโกลเด้นแคท
สวยเหมือนกันนะการเคลื่อนตัวของ Golden Cat นะฮะ
จริงครับถือว่ามาดีมากครับโกลเด้นแคท และแม็กโซนัสกับซิกแซกบอกเฮ้ยไม่ได้สนใจฮะขับรถผ่านเมืองคาเมสกี้เข้ามาบอกวัดใจสปอร์ตตรงนี้
โอ้ถนนหลักซะด้วยครับ
อุ้ยแล้วพอเฮ้ยไม่มีใครยิงอะเพื่อนนะแวะโกดังแดงซะหน่อยฮะตรงนี้
<laughs>
<laughs> โอ้ดูครับ
นี่เป็นทีมที่มายากที่สุดเลยนะแต่มาได้แล้วครับสำหรับ
มายาก แล้วมาเสี่ยงๆมาดีด้วยครับ
Golden Cat
แล้วเหมือนแบบ เมืองก็ยังไม่ได้รับการฟาร์มไปด้วย คือได้ของเพิ่มแล้วได้เมืองเล่นฮะโกลเด้นแคท
ใช่ครับส่วนบุรีรัมย์ครับขับรถมาครับสำหรับก๊อตแมวแล้ววนๆออกมาก่อน ขับไปหาเพื่อนนะก๊อตแมว
ครับ
แวะห้องน้ำนิดหนึ่งตัดมาที่เอ็ดดี้ อุ้ยเอ็ดดี้เหมือนเห็นรถครับ แต่มันไกลเหลือเกินนะเอ็ดดี้
แต่ที่รูปนี้มันดูเท่จัดแต่ว่าจริง <laughs> ซิกแซกครับ นี่ฮะถึงแม้ว่า Golden Cat จะได้เล่นแต่มันขอบวงแบบขอบมากๆนะครับอาจจะมีสิทธิ์ที่จะต้องเคลื่อนตัวต่อไป เฟส2ครับกำลังจะเข้าสู่เฟสที่3และวงเด้งขึ้นบนฮะท่านผู้ชมครับด้านบนเป็น Phoenix Gaming ครับถัดลงมาเป็น DXG และ MiTH ที่อยู่ในวงตอนนี้ และขวามือครับ Golden Cat กำลังจะเข้าไปเจอกับ Phoenix Gaming ครับ ทีมอื่นๆต้องเข้าวงทั้งหมดเลยครับแล้วดู Angel Predator ครับหนีตายมาก็จริงแต่ดันมาอยู่รอรับ Daytrade Gaming ซะอย่างนั้น
ใช่ครับ
เอาเลยครับ
Golden Cat ครับรวมตัวกันมาแล้วนะครับมาเกาะบ้านขอบวงครับออกจากคามิสกี้มาครับนี่ฮะแม็กโซนัทหาพื้นที่ไว้ตามไปที่เดเทครับโดนเคาะมาฮะต้องหนีไปก่อนแล้วก็เสียวาโนติก้าไป1คนนะแต่ว่าวาโนติก้าเนี่ยได้มา1 kill เหมือนกัน
ใช่ครับ ดูครับ
โอ้ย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 
แฟด
CJ18
ครับผม หนักเหมือนกันนะครับเมื่อกี้
โอ้โหยิงมาได้
<laughs> แม่เม็ดเมื่อกี้เจ็บปวดฮะ โอ้โหต่อไปครับ
รถฮะล้อฟรีฮะล้อฟรีฮะไม่มีกำลังในการขึ้นเนิน
ครับ ปั่นล้อไปทีหนึ่งครับแล้วปูชิวจอดตัวนี้ก่อนเลยครับและคิวคอนเฟิร์มครับหรือ QC4 Horseman
แหมไม่เห็นในฉากเลยครับเกมนี้ครับเนี่ยเพิ่งโผล่มาครับโอ้
ครับ โอ้ย เฉียวเลยครับ
โหดังชิว
<laughs> โดนหลายทางครับอยู่นอกวงด้วยครับต้องเข้าวง โอ้แล้ว DIC ฮะด้านบน เดทเทรดครับ อยู่ที่ปูชิวแล้วซาเปาครับไปน็อกคาร์ฟได้เหมือนกันนะตรงนี้มา DXG ที่อยู่ในวงอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับแล้วดูครับเดเทครับแหมมันโล่งไปนิดนึงครับต้องระวังเหมือนกัน แล้วปูชิวเขาสโคปเห็นแล้วขอใส่ CJ18 ไปทางล่างเนินต่ำในบ้านตรงนั้นนะครับเดเทระวังตัวด้วยเพราะว่าด้านหลังมันเปิดอยู่เหมือนกันแล้วดูครับปูชิวมาแล้วโทนี่จังหวะนี้ไปน็อกลองเคได้ครับ
ครับ
DIC กับ DXG ครับบวกกันทั้งเวียดนามทั้งคู่ซาเปาไปน็อก 7CL1 ของ DIC ครับแมตช์แรกกันแล้วซาเปา double knock JJ Leo ครับ
เฮ้ย โอ้โหทางด้านของซาเปาครับไปน็อกสวยแล้วโรนอนครับไปน็อกสเมลได้เหมือนกันตรงนี้แล้วอันควรไปน็อกซาเปาคือเหมือนกันตรงนี้ครับแล้วอันควรไปน็อกซาเปาเมื่อกี้อ่ะ
ซาเปาไปน็อกโทนี่ครับ
โอ้โห
แล้วระเบิดมาเรียบร้อย
โอ้ย
DIC Gaming ที่พีดิกtop 16กำลังมาแล้ว
กำลังมาเอาวงมันทำร้ายเขาไปนิดนึงครับผม
กำลังมา โอ้ลำบากนิดนึงครับผม
ไปที่วงครับเมื่อกี้
ถ้าบุรีรัมย์ตามไปเนี่ยผมว่าคุณกับผมของจริงแล้ว
ครับผม <laughs> อะไรครับตรงนี้แล้วนิโคครับแม่ไปเก็บบัตกายได้
นะครับ ใช่ครับ
คือต้องบอกว่า feed ที่เรารับชมอยู่ตรงนี้มันคือ feed โฟกัสไทยแลนด์นะเพราะฉะนั้นแล้วการ
ครับผม
fight ของทีมอื่นอาจจะไม่ได้ดูนะครับตรงนี้และเอ็ดดี้ไปได้ kill จากเรลตี้มาครับ
เอาแล้วดูโคเนซี่ครับโคแนนซี่ scope ดูนิดนึงแม่ตัดมานี่จะตามดีซีไปติดเลยนะฮะ
ครับ ครับผม
โอ้ คุยกันก่อนนะนี่โรด้าบอกชักจะมากเกินไป้มากเกินไปอุ้ยแล้วตัวเอียงครับตัวเอียงโดนเรียบร้อยครับกำมาไปน็อกแคสเทลได้แล้ววงกระจับเดชอีกครั้งหนึ่งให้ไปเทสอยู่กลางวงครับตอนนี้ครับแล้วดู
โอ เรียบร้อย
พยายามโคเรซี่พยายามจะยิง บีบหัวใจเหลือเกินครับบุรีรัมย์แต่พวกเขาอยู่ในวงแล้วนะ
MiTH ไม่ได้นิ่งนอนใจนะออกจากซาเบอร์มายึดพื้นที่บนเข่าแล้วเอ็ดดี้ไปเก็บ kill คาสเซล steal kill มาได้สวยๆครับแล้ววงบีบขวากลับมาซาเบอร์อีกเหมือนกันแต่ว่าโกลเด้นแคทอยู่กลางวงเช่นเดียวกับฟีนิกซ์
เอ้ย มาจากมิลิทัลลี่จนตอนนี้อยู่กลางวงครับสลับโกลเด้นแคทจากประเทศไทยสวยงามครับแล้วโนด้าตัดมาที่โคเรซี่ต้องวิ่งขึ้นมาก่อนไม่ได้สนใจตรงวงแล้วครับเพราะต้องไปเอาพื้นที่ในสตาร์เบอร์แน่ๆครับสำหรับทางบุรีรัมย์
สวยเลยครับ ถูก ใช่ครับท่านผู้ชมครับคือตรงนี้โนราครับเคาะใส่ครับแม่ SLR คูณ6คูณ6ยิงไประยะมันหวังผลลำบากเหมือนกันและไกลไปเป็นจุกซี่ของฟูลี่ครับ
โอโนด้าบอกให้เพื่อนบอกให้ไปแล้วครับแหมค้างไว้เอ้ย
รถไล่อะรถไล่เอาพวก
รถไปไหนอะ โอ้โหอ้าวแล้วสวิโซโดนน็อกจากเท็ดดี้ไปครับ
โอ้โหอาซูบังครับจบเลยฮะเซบรัสอีสปอร์ตครับจบ15ตามไปติดๆเลยครับ
นี่น้องทีมงานเราก็บอกสุบรัตต้องมาแล้วเหมือนกันนะจบ15ไปนะครับผม
ไปเหมือนกัน แม่ทีมงานเรานี่
แล้วเจมส์เจ้านี้เป็นน็อกซอยเมกของแอตเลติโกระเบิดมาโอ้อาร์ดีเคบอสน้องนิโคไปแล้วเปิดฉากของอาร์ดีเคบอสอาร์ดีเคบอสไล่มาแล้วเจเยอร์ไปสตีลคิวซอยเมดมาเท็ดดี้ไปเก็บโคซี่น็อกไปครับ
เอาละครับเจเยอร์เก็บซอยเมย์ไปตรงนี้กำครับไปเก็บเทดดี้ได้เหมือนกันไปน็อกนะครับตรงนี้แล้วที่ดูว่าคิวคอนเฟิร์มอ้าวเฮ้ยแล้วเฟลอกจบเลย14โดนวิกทีม FTF เคลียร์ทั้งตี้เลยครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นเท็ดดี้หรือ Entry Fucker และ RDK Boss
ใช่ครับแล้วดูเอ็มไอเทสดักแมนครับมาหาพื้นที่เหมือนกันตัดมาที่ QC แล้วจุยซี่ครับไปเก็บไอคิวร้อยออกจากเกมไปแล้วคิวคอนเฟิร์มกำลังจะเจอแอตเลติโก้และคาร์ฟครับ MK14 ไปน็อกลองเคของ DXG ไป
เอาคืนนะคาร์ฟเนี่ยคือลุกขึ้นมายิงน็อกไปแล้วคาร์ฟได้ kill เลยครับจากลองเคตอนแรกเขาโดนน็อกไปนะฮะคาร์ฟครับตรงนี้แล้วดูฮะเคียร์โทลี่อิสปอร์เหลือคนเดียวครับแม่เอาเลยครับแล้วฟิลลี่ครับโรนอน รถไฟไหม้นิดๆนะตรงนี้ครับแม่ดักบักกี้นะ โรนอนฮะ จอดปั๊มฮะไม่ได้จอดลงรถนะฮะ
โอ้โหนี่ปั๊มบนรถเลย นอกวงเลย
ใช่ฮะนอกวงด้วยครับแล้ววงฟ้าด้วยเมื่อกี้แล้วโคแน็กซี่ขับรถมายั่วๆฮะตรงนี้ แล้วชนเข้าในวงข่าวเพียงพอแล้วครับ
ก็คือสตาร์เบอร์ที่เราพูดคุยกันไว้ครับแล้วตัดไปที่เคทอรี่ครับ เคทอรี่บอกเฮ้ยไม่ใช่เพื่อนครับจะเดินมาลาก ปั๊มยาเอ้า โฟกัสทีมไทยเรียบร้อยปั๊มยาอยู่บนรถ
เรียบร้อย
น็อกฮะโลนอนฮะ
โรนอนบอกว่าเฮ้ยเพื่อน ไม่ให้โอกาสกันหน่อยเหรอเรียบร้อยครับจุกซี่ไปตายวง
ฟิลลี่ ตามไปติดนะฮะฟิล้ลี่ครับจบ13ไปอ่ะมาดูกันต่อครับ
โอ หนักทุกทีมฮะตอนนี้
หมายถึงว่าทีมจากเวียดนามเหรอไม่ออสเตรเลียเนี่ย
<laughs> ทีมออสเตรเลีย แม่
เฮ้ยแล้วโดนยิงลับครับโอ้แตกลังเลยฮะตรงนี้แล้วเรียบร้อยสวิตครับโดนน็อกจากเท็ดดี้
ครับ
ลำบากเลย
เอาละครับสวิตครับโดนไล่หลังมาครับเป็นวิกทีม FTF เรียบร้อยฮะแมนครับแมนซ้ำมาเฉียบเหมือนกันนะเมื่อกี้แมน
โอ้แล้วสวิตไม่รอดแล้ว
แล้วดูเจมครับ 1 kill มาจากเจมมาไปเก็บมาเมื่อสักครู่นี้ครับตอนนี้คิวคอนเฟิร์มมี1แต้ม
แล้วมีระเบิดมาเลยหัวเจ้าแมนไปแล้วเขาจะไดลงมาแหละครับวิกทิมเขาจะไดลงมาครับพี่อาร์ตครับ
โอ้โห
โอ้เขาจะมาเคลียร์ใส่คิวคอนเฟิร์มจากประเทศไทย
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วโดนยิงสวนเหมือนกันเฮ้ยแล้วเจ้าแมนระเบิดไปต้นไม้ต้นนี้ดีเคบอสไปน็อกเจมเหมือนกันแล้วด้านหลังมาโอ้ยวันไหมติดต้นไม้นิดเดียวแล้วเจ้าแมน้ไปน็อกด้านหลังอดีเคบอสไปแล้วเจ้าแมนกดมาเจ้าแมนกันระเบิดอีกลูกหนึ่งลอดต้นไม้ไหมโดนไม่โดนเขาลอดมาเหมือนกันแล้วเจมน็อกอยู่บอกช่วยด้วยโอ้โหแล้วเจ้าแมนไม่ได้ตองเคไปน็อกดักแมนแล้วกดมาของเจ้าแมนโดนแมนกดมาน็อกไปครับแล้วตองเคเก็บดักแมนจากเกมไป
ลูกนี้ โฮอินวันไหม โอ โอ้โหอ้าว เรียบร้อยครับแบบนี้เจ้าแมนน็อกอยู่แล้วดูสเปรย์หลังมาเรียบร้อย1405ครับแม่เป็นฟลัดนะครับผมเก็บ1405ตัดฝันไปตรงนี้และเคทรีจบอันดับ12ไปเลยครับตรงนี้
ใช่ครับแล้วลิงซี่ครับไปเก็บอาร์ดีเคบอสออกจากเกมไปมาแจมครับมาแจมเดี๋ยวดูนี้ฮะเจเยอร์ต้องวิ่งหนีก่อนครับแล้วดูฮะฟลัดครับระเบิดเก็บไปที่แฟกเกอร์น็อกไปมิโดรุครับไปเก็บเจเยอร์จากเกมไป QC Force แมนจากประเทศไทยจบ11ไปแล้ว
ไปซ้ำนะตรงนี้ครับทางด้าน MiTH มิโนรุครับเมื่อกี้นี้ แล้วดูครับคิวคอนเฟิร์มครับจบ11ไปนะเมื่อกี้โอ้เก็บแต้มไม่ได้ครับเจมที่ว่าแน่ๆนี้เกมนี้วันนี้แทบไม่จะเล่นเลยนะฮะและกิลล่าครับแม่ไปน็อกฮาวดิชได้ครับของ Phoenix Gaming จาก Archangel Predator ครับ โอ้โหดูครับเขาอยู่ด้วยกันเลยครับ Phoenix กับ Archangel
ใช่ครับมิโนรุครับ
ดูครับมันเป็นผมบอกเลยว่าวงแบบนี้นี่คือสู้ระยะไกลอย่างเดียวเลย
จริงครับแล้วเดเทเกมมิ่งครับเหลือไม้ทีปูชิวแล้วก็แฟลตนะครับแล้วดูฮะมิโนรุครับอยู่บน
นะครับ
high ground ครับมีแฟลตอยู่ด้านล่างแล้วฮอนโมย่านอนเนียนอยู่ใต้รถ
มาตีครับวิ่งวิ่งแล้วไม่รู้เคาะเคาะเคาะมินิคูณ6
ครับ ไม้ตีหลบไปแล้วมีคนเคาะสวนมารู้สึกว่าจะเป็นทีมอื่นที่ยิงช่วยมาหรือเปล่าและนั่นแหละครับเฟอร์กัสครับไปน็อกไม้ทีไป
ต้นไม้ ไม้ทีพยายามเอียงมาเอียงมาโอ้โหไม่รู้พยายามจะซ้ำครับนิดเดียวฮะขาด2นัดครับ
มิโนรุฉีกซ้ายออกมาเฟอร์กัสไปเก็บไม้ทีออกจากเกมไปครับมาเห็นแค่ศพครับบอยต้องวิ่งกลับก่อนแล้วตามไปที่ปูชิวโอ้โหเกือบไปเหมือนกันนะปูชิวยิงช็อตนี้
เรียบร้อย โอ้ชิวยิงตามถ้าแบบโอ้โหไม่รู้ต้องวิ่งมุดกลับเข้าไปเลยครับ
แต่ว่าเดเทจะไปต่อยากครับด้านหน้ามี MITS ครับส่วนด้านหลังมีคนยิงแจมอยู่เป็น DXG มิโนรุยังไงด้านบนไกลๆมีวิกทิมอยู่ด้วย
โอ้ดูครับปูชิวกับฟลัดเหลือ2คนกับเดทเทรดเกมมิ่ง เอาละครับ ด้านบนนะไม่รู้โดนเคาะเหมือนกันไม่รู้นี่แหมเลือดจะไม่เคยเกินครึ่งครั้งนี้ครับผม
ใช่ครับแล้วดูครับจังหวะนี้ปูชิวครับเล่นกับสโมคครับบุรีรัมย์ครับเข้ามาในวง
ครับผม บุรีรัมย์นี่เน้นพอใจเพียงแค่นี้จริงนะ
ครับ
คือพอใจแค่ขอบวงจริงนะสำหรับตอนนี้
อุ้ย
แล้วดูเรียบร้อยแมนครับนักปูชิวของไทยแลนด์ครับตรงนี้เดทเทรด
โอ้โหลำบากแล้วครับเดเทดเกมมิ่งครับแล้วลิงซี่ไป้น็อกแมนครับไอ้คนเซียไปเก็บปูชิวจากเกมไปแล้วปัดจังหวะนี้ครับไปได้
โอ เอ้า โอ้ my god
น็อกจากเทดดี้เก็บเทดดี้ออกจากเกมไปแล้วแมนโอลิงซี่แล้วฟลัดไปเก็บแอนตี้แฟกเกอร์วิกทิม VTF จบอันดับ10
เป็นผลงานของแอตเลติโกนะครับมาเคลียร์วิกทิม FTF ทั้งเกมเลยครับทั้งทีมเลย
ใช่ครับ ลิงซี่ครับ โอ้โหและ high ground ที่สุดเนี่ยนะฮะ
โอ้ แอตแลนติโก
โอ้แล้ว MiTH เนี่ยอยู่ในวงก็จริงครับแต่ต้องระวังแอตเลติโกให้ดีครับเขาเห็นครับ
ใช่
แม็กโซนัสโกลเด้นแคทโกลเด้นแคทของเราไล่ยิงมาละ
โอ้
headshot ครับน็อกไปครับเอาดิฮะ
SLR นะครับขาแบบ ไม่ให้เถียงเลยฮะ
อย่างคม จริงฮะ
<laughs> แล้วดูครับเมโนรุเบริลครับ
เหมือนน้าบอยยังติดใจกับตรงนี้อยู่
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
ฮอนโบย่านี่เข้าไปเล่นคนเดียวแล้วนะฮะโอ้โหแล้วฮอนโบย่าโดนหลายทางนะไม่ว่าจะเป็นแฟลชหรือว่า DXG เสี่ยงเหมือนกันแล้วแมสโซนัสได้แต้มคิวจากคาร์ครับซ้ำไป
ใช่ครับเราดูครับจังหวะนี้ครับ
โอ
ยัง้ไงดีวงเอาแล้วครับโกลเด้นแคทเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวยสุดเลยครับ Golden Cat
แล้วจังหวะที่เคาะมาเป็นมิโนรุครับไปเก็บแฟตออกจากเกมไปเดเทจบอันดับ9ไปแล้วครับ
เบอร์ริวยิงเมื่อกี้เนี้ยยิง แฟลตไปนะแล้วฮองดีครับไปน็อกคิลล่าได้ครับของอาร์เจอร์พีเตอร์และซัดกันนูและด้านบนครับฟินิกซ์เกมมิ่ง
ใช่ครับกับ Arc Angel Creator ครับแล้วตัดมาที่ตองเคครับยังยิงฟรีๆอยู่ตรงนี้แล้วเฟอร์กัสระเบิดน็อกกรีนนี่ไปครับมี DXG ที่ไปแจมด้วยครับท่านผู้ชมครับด้านบนเขาแจมกันแบบนี้เนี่ยทีมไทยได้เปรียบเหมือนกันครับแล้วแมดด็อกไปน็อกฮงเวอร์ดิชได้แล้วดูบุรีรัมย์เข้ามาเกาะต่อแล้วคุชระเบิดไปแล้วแมดด็อกเก็บฮงเวอร์ดิชออกจากเกมไประเบิดมาเรียบร้อยครับคุชครับน็อก CJ18 แล้วเก็บคิล่าจากเกมไปแล้วคุชได้แต้มจาก CJ18 กับแมดด็อก double kill อาร์คแองเจิลพีเตอร์จบอันดับ8
ใช่ครับ แล้วดูฮะตองเคพยายามจะ follow ครับ ตรงนี้ DY ลำบากเหมือนกันฮะน็อกไป1แล้วกำลังจะชุบแล้วดีเลวิดนี่อยู่ห่างๆเลยครับ โอ้แม่ตองเคก็ไม่อยากยิงเปลืองมากครับเมื่อกี้นี้ โอ้แล้วนำซีทิ้งครับ นิกกี้ น็อกอยู่ครับนามซีต้องทิ้งเพื่อนแล้วและเอ็กซ์คลูเซียไปน็อกเอ็กซ์ตรีมของอาร์เลติโกได้ครับ
เอาแล้วให้ไมทีครับเปิดน็อกแอตเลติโกไปนะครับแล้วบุรีรัมย์ครับไม่ยุ่งกับใครครับค่อยๆกระเถิบเข้าไปในวงทีละ 10% 10% เนี่ยสำหรับบุรีรัมย์
จริงๆครับวันนี้เขามาแค่นี้จริงๆนะครับ
ใช่ครับเลโกลูเซียครับจังหวะที่เปิดน็อกตัวเองก็ลำบากเหมือนกันนะครับแล้วมิโนรุพยายามจะซ้ำแล้วเฟอร์กัสระเบิดน็อกดรโลจีมิโนรุได้แต้มไปเก็บเอ็กซิลจากเกมแล้วโดนกดมาจากฟลัดชุดเดียวมิโนรุต้องหลบลงมาก่อน
จังหวะนี้ต้องหลบก่อนแล้วแมสโซนัสครับได้คิวจากนิกกี้ไปให้ไหลตายไปแล้วเอ็ดดี้ไปน็อกลิงซี่ได้แล้วคุชครับไปน็อกโฟกัสได้เอ็ดดี้ไปน็อกใส่ลิงซี่ด้วยนะโอ้โหนี่เอ็ดดี้ on fire มากๆเลยครับ
จริงครับ double knock ไป MBK ไปเก็บดรโลจีออกจากเกมไปแล้วตีน้อยเห็นแนมซีเห็นแนมซีแต่ต้นไม้มันบังครับไม่ติดใจครับสำหรับตีน้อยต้องระวังหลังด้วยแล้วดูตรงนี้ครับโคเนซี่วิ่งเข้ามาโคเนซี่วิ่งเข้ามาต้องไปเอาพื้นที่ไปรวมกับเพื่อนแล้วตีน้อยเคาะใส่หลัง DXG แล้วหลุดลงไปเนินต่ำก่อนแล้วคุชอยู่ด้านล่างจะบวกกับ
โอ้โห
DXG ครับเดี๋ยวดูตีน้อย
ฟินิกซ์เกมมิ่งนะครับ โอ้ยแล้วแม็กโซนาเคาะสูงๆเข้าไปสมมติว่าคูชจะได้คิวจากเฟอร์กัสจนได้ครับ DXG
แล้วแม็กโซนัทครับ Energy Drink รอแล้วนะครับแล้วตีน้อยครับดูครับตำแหน่งของ Golden Cat ดีเหลือเกินนะครับยิงได้หลายทีมมากๆครับดูครับ
ครับ
scope ขึ้นไปตีน้อย พยายามเช็คตรงกล่อง Air Drop กดเป้าต่ำมาดูนิดนึง แล้วดูตองเคไปน็อกลิงซี่ของเลติโก้แล้วครับแล้วโคเนซี่กับโนด้าอยู่ใกล้ๆกันแล้วตองเคไปเก็บลิงซี่ออกจากเกมไปแล้วแอร์ดรอปมีกรอซ่าตรงนี้อยู่ใกล้บุรีรัมย์
โอ้โห ใช่ครับบุรีรัมย์ครับตรงนี้แล้วดูเคาะไปฮอนโบย่าได้ kill จากฟลัดไปตรงนี้แล้วโคเรนซี่ครับได้น็อกเลวิสไปแอตเลติโกจบอันดับ7ไปแล้วเรียบร้อยและโนดราได้ kill จากเลวิสครับ
เอาเลยครับบุรีรัมย์ regroup กันมา4คนตรงนี้ช่วยกันลุมยิงใส่ทางดีวายแล้วแดม4น้องโนด้า headshot มาเหมือนกันโนด้าเพเยอไปนิดนึงครับแล้ววงจะมีการอัปเดตมาแล้วซิกแซกไปเก็บโนด้าจะเกมเป็นการ steal kill แล้วก็แม้ระเบิดเก็บแดมซีจะเกมดีวายจบอันดับ6ไปแล้ว
โอ้โหเหลือ top 5เท่านั้นครับตอนนี้ครับท่านผู้ชมแล้วดูวงนี้ให้ดีครับดูวงนี้ให้ดีแล้วเข้า Golden Cat จริงๆครับโอ
โอ้โหโกล้เด้นแคทจากมิลิทารีตอนนี้เป็นพระเอกซะแล้วครับแมวทองของเรา
มาจากมิลิเทอรี่ฮะเกาะล่างสุดของ map ขึ้นมาบนสุดของ map เล่นได้ครับโอ้โหท่านผู้ชมครับซ้ายมือของวงตอนนี้ MiTH ด้านล่างเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตไทยเหลือ3ทีม ด้านบนนี่เป็นเวียดนาม2ทีมฮะเหลือแค่คนละ1 ฮะ
คือด้านบนเนี่ยไม่ใช่ปัญหาแล้ว
ครับผม
นะครับคือบอกก่อนเลยว่า3ทีมนี้ท่านผู้ชมครับ double แชมป์แน่ๆ
ครับ แน่นอน
ไม่ว่าใครได้ก็ตามสำหรับทีมไทยนะครับ
ครับ ถูกต้อง
โกลเด้นแคทได้ไปแล้วเมื่อวานบุรีรัมย์ได้ไปแล้วเมื่อวาน
ใช่
MiTH ได้ไปแล้วด้วย
เมื่อวานนี้เมื่อพฤหัสนะเมื่อพฤหัสนะครับ
ใช่ครับ
เอ็ดดี้มา เอ็ดดี้นี่วันนี้เข้าฝักเข้าฟอร์มเหลือเกินแล้วนายสโคบมันหลอมหลอมแบบนี้ฮอนโบย่าตัวขาด
คาน หนอนภูเขาฮอนโบย่ามันไม่ไหวแล้วจริงๆครับโดนน็อกไปครับแล้วเอ็ดดี้สามฮอนโบย่าออกจากเกม้
โอ และเอ็ดดี้เนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ขึ้นชื่อเรื่อง SLR อันดับต้นๆของประเทศเหมือนกันนะครับเขายกให้กันเองนะตรงนี้ <laughs> มาแล้วครับตอนนี้ตองเค
กำลังจะถามในใครให้เขา
ครับผมเขาให้กันเองฮะ เอาละครับ บุรีรัมย์ครับขึ้นรถมาแล้วแน่นอนอยู่แล้วฮะทีมที่ตรงนี้เคาะใส่ชาวบ้านชาวช่องเขาไปเรื่อยฮะ Golden Cat ครับ
จริงครับแล้ว MiTH ครับเอ็กซ์คูลูเซียครับจะเคาะใส่บุรีรัมย์แล้วกดมาต้องเฮกขึ้นมาเรียบร้อยนกไม่ไหวครับโคเนซี่ครับ
โอ้โห เรียบร้อยฮะท่านผู้ชมแล้วมามินารุครับไปน็อกกอดแมวได้แต่ว่าตีน้อยได้ kill จากคอนเนซี่ไปแล้วแม็กซ์โซนัทไป steal kill กอดแมวมาครับ
โกลเด้นแคทมี7 kill ไปแล้วท่านผู้ชมครับยิงฟรีสปอร์ตสำหรับโกลเด้นแคทแมวทองแล้วบุรีรัมย์เหลือเอ็ดดี้คนเดียวก็ไม่รอดบุรีรัมย์จบอันดับ5ครับ
ครับผมตอนนี้เหลือ4ทีมสุดท้ายกลายเป็นว่าตอนนี้เวียดนาม2คนนี่จับมือถือแข่งกันเรียบร้อยดี
ครับบอกให้เพื่อนปล่อยเขายิงกันไปก่อนนะฮะ
อะไรก็ได้เราไม่ฆ่ากันเป็นพอ
จริง
นะครับแต่เขาอาจจะไม่เห็นกันนะครับเพราะอยู่คนละตำแหน่งกัน คือตอนนี้เขายังอยู่แล้วอันดับ ranking ก็ลดไปเรื่อยๆครับ เอาละครับ27วิครับถ้าวงบีบเข้า Golden Cat อีกผมบอกเลยมอบแชมป์ให้เขาไปเลยดีกว่า
จริงครับ
นะครับ คุชกับดีนี่ฮะ
แล้ว
NBK เขาอยู่ตรงซอกหินด้านขวาครับและเรียบไหมครับแบบนี้คุช โอ้โห NBK บอกเฮ้ยเพื่อนใครวะเฮ้ยเรียบร้อยมินูรู้ได้
โอ
kill จากคุช้ช็อตนี้คมอยู่เหมือนกันนะ
จริงครับเอาเลยฮะดูครับ พุชเนี่ยโดนตัดออกไปแล้วนะครับเหลือ
ครับ
DXG NBK อยู่ครับที่เป็นติ่งอยู่แล้วไม่รู้โดนเคาะไปจากตองเคโอ้โห
โอ้โหเจ็บหนักฮะตรงนี้โอ้โหแล้ววงยังกักกักอยู่ฮะไอ้ครูเซียยังอยู่ในวงแต่ว่าบ้านยังมีให้เล่นอยู่สำหรับ Golden Cat ตองเคเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วนะครับพยายามจะเข้ามาใกล้ๆ NBK ยังคงบอกเฮ้ย มันเหลือกี่ทีมวะนะฮะ NBK 7 ชีวิตนะครับที่ผู้เล่นจะเห็นว่าเหลืออยู่เท่านั้นครับ ตอนนี้ phase ที่ 8 แล้วครับ phase ต่อไปจะไม่มีวงขาวนะครับจะเป็นจุด center ของวงนี้แล้วนะครับ
โกลเด้นแคทยังไงก็แชมป์ครับ
ใช่ครับ
ดูแล้วเนี่ยฮะแล้วเอ็กโคลูเซียโดนนวดแล้วมิโนรุโดนแม็กโซนัสน็อกไปแล้วครับมิโนรุไม่น่ารอดแล้วครับและเรียบร้อยครับตีน้อยซ้ำมิโนรุออกจากเกมไปแล้วไดแล้วครับตองเคครับไดเข้ามา
อ่าฮะ เอสคูเซีย
อย่างนี้เขารู้แล้วฮะพี่อาร์ต
ต้อง ใช่ใช่ใช่ครับ
4-1-1 หรือ 4-2 เต็มที่
ใช่ครับ
แต่ถ้าแม่น kill feed คือรู้เลยว่า 4-1-1
รู้เลยครับ เรียบร้อยให้ครูเซียครับซ้ายก็มีขวาก็มายังไงให้ครูเซียครับ
แล้วตองเคจะมาจบตรงนี้แล้วมันเป็น high ground ก็เรียบร้อยตองเคเก็บเอ็กโคลูเซียเอ็มไอเทจบอันดับ 3 ไปครับ
ครับโอ้9 kill นะโกลเด้นแคท
โกลเด้นแคทครับกำลังจะตามอาร์คแองเจิลพรีเดเตอร์เป็น double แชมป์เป็นทีมที่ 2 ในรายการนี้และเรียบร้อยฮะตกเขาไม่มอบคะแนนให้ใคร
ถูกต้องโอ้ย เช่นเคยครับอย่างที่เราเห็นกันไปคือเขาสู้ยังไงก็สู้ไม่ได้และไม่อยากมอบแต้มให้กับทีมที่ชนะไปนะครับ
ถูกต้องครับก็เป็นทาง
ยอมฆ่าตัวตายไป
Golden Cat แมวทองของเราครับอย่างที่บอกท่านผู้ชมครับถ้าพูดถึงเกมนี้นะครับ
ครับ
การเคลื่อนตัวที่สวยๆมีอยู่ 2 ทีมด้วยกัน
อืม
ทีมหนึ่งฮะก็คือ MiTH
ถูกต้อง
จากฟาร์มครับไปที่สตาร์เบอร์อย่างรวดเร็ว
ใช่ใช่ครับ
ทีมที่ 2 ก็คือทีมที่ได้แชมป์ก็คือ Golden Cat
ถูกต้อง
วิ่งเลียบขวามาตลอดเลยพี่อาร์ตจากมิลิทารีเลียบตั้งแต่ไมต้าเลียบมาเรื่อยๆจนถึงด้านบนคามิสกี้กันเลย
โอ้โห ใช่แล้วครับ
เคลื่อนตัวสวยมากครับสำหรับ Golden Cat มายากที่สุดแต่มาได้เป็นแชมป์แบบนี้สิ
อืม อืม
ได้ใจจริงๆนะครับสำหรับ Golden Cat
ของจริงของจริงนะครับ
แข่งขันกันวันที่ 14 และ 21 เริ่มเวลา 16 นาฬิกา วันที่ 16 และ 23 เริ่มเวลา 16 นาฬิกา 35 นาที รับชมได้ทาง YouTube PUBG Thailand Official Facebook PUBG Twitch Esport Alliance และ Twitch FPS Thailand